ก็สวัสดีครับผมสวัสดีพบกับช่องอภิวัฒน์ทำทองหรือเพจก้าวตามรอยพ่อนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง การสร้างภาพจาก AI นะครับผมการสร้างภาพจาก AI เราก็ พอมีรายได้อยู่ครับ พอมีรายได้ทุกโพสต์ทุกคลิปนะครับผมส่วนมากการใช้ภาพจาก AI เราใช้หน้าจริงของเรานี่แหละ แต่ว่าเราสามารถสั่งให้สร้างกราฟิกกราฟอะไรที่เป็นองค์ประกอบโดยใช้ AI สร้างนะครับผม โดยทุกโพสต์นี้ก็สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ไม่ผิดกฎผิดเกณฑ์ แต่เราจำเป็นต้องเปิดป้ายกำกับไว้นะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับ พอผมเข้าไปดูนะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับที่ว่าไอ้ลงช่องคิดอะไรอยู่มีทั้งวิดีโอ แล้วก็ คลิป แล้วก็วิดีโอแล้วก็คลิปคลิปคลิปอะไรเนี่ยนะครับผม ปะปนนะครับปะปนอยู่ในโพสต์เดียวมีทั้งห้าหก ห้าหกโพสต์ห้าหกภาพอะห้าหกภาพ มีวิดีโอปะปนอยู่กับภาพนิ่งเนาะทำอย่างนี้มันการเข้าถึงมันไม่ดีนะครับ แล้วก็มันไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับผมเห็นช่องใหญ่เขาบอกมานะ ผมก็ศึกษามาจากช่องใหญ่นะครับ ถ้าเราจะลงก็คือเราลงภาพนิ่งก็ภาพนิ่งในช่องคิดอะไรอยู่ภาพเดียวไปเลยนะครับผม มันจะสะดวกกว่ากัน ถ้าว่าเป็นคลิปสั้น คลิปสั้นก็อย่าทำยาวเกินนะครับ คลิปสั้นอ่ะ ส่วนมากมือใหม่ยังไม่รู้ก็ใส่สัก ร้อยเท่าไหร่นะ นาทีครึ่งใช่ไหม90 วิ90 วิเลยบางคนนะ มันก็เลยทำให้แบบยอดวิวเราไม่ค่อยได้นะครับ แต่ถ้าเราทำประมาณสัก15 วิ20 วินะครับผมกำลังดีนะครับ ใครที่เป็นมือใหม่ลองทำคลิปสั้น ๆ ให้ได้ใจความ 5 วิถึง 20 วิเนี่ยประมาณนี้อย่าให้เกินนะครับ อย่าให้เกินสูงสุด 30 วิเนี่ยกำลังดีเลยนะครับผมอย่าไปถึง 90 วิเลยนะครับ อันนั้นปล่อยให้มันเป็นคลิป stream ไปนะครับ เอาไปลงที่ช่องคุณคิดอะไรอยู่นะครับ คลิป reel เราก็จะมีช่องลงคลิป reel เนาะมันจะเป็นสีส้มอยู่นะครับผมถ้าใครไม่มีตรงที่ลงนะ มันมีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างบน เรากดเครื่องหมายบวกเขาก็จะมี story มีคลิป reel มี บันทึกวิดีโอถ่ายทอดสดอะไรพวกนี้อยู่ที่เครื่องหมายบวกข้างบนโปรไฟล์เรานะครับผม ก็ อยากจะบอกนะครับมือใหม่นะครับ ก็ ทำคลิป reel ก็อย่าพยายามทำยาวมาก มันจะ ทำให้ ยอดวิวของเรามันได้ไม่เยอะของผมก็ ผมทำแค่15-20 วิยังคลิปยัง ยอดวิวไม่เยอะเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมเนาะการสร้างภาพจาก AI นะครับ วันนี้นะการสร้างภาพจาก AI ทำไปครับ ทุกโพสต์มีรายได้ครับผมเหรียญก็ขยับดีนะครับ แต่อย่าลืมเปิดป้ายกำกับ AI ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม